สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาคุยเรื่องความน่าจะเป็นของตัวเลขกันนะคะ แนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลของงวดวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะเพื่อนๆ วันนี้ก็จะเป็นเลขชุด สิบสอง ตัวค่ะ แนวทางเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งค่ะ ก็จะมีเลขดังนี้นะคะเพื่อนๆ หนึ่งสี่สองหก สามศูนย์สี่สาม สี่หก หกแปด หกเก้า เจ็ดสาม แปดหนึ่ง เก้าสอง เก้าหก และ เก้าแปด ค่ะ ฟังอีกรอบนะคะ ชุด สิบสอง ตัว แนวทางเลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง ของงวดวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หนึ่งสี่ สองหก สามศูนย์ สี่สาม สี่หก หกแปด หกเก้า เจ็ดสาม แปดหนึ่ง เก้าสอง เก้าหก และ เก้าแปด ค่ะชุด สิบสอง ตัวแนวทางเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งนะคะเพื่อนๆ งวดนี้รางวัลออกวันอังคารนะคะ โดยส่วนตัวก็ชอบเลขเก้าเลขสามแนวแนวนี้นะคะเพื่อนๆ เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ ที่ชอบมากก็คงจะเป็นเลขเก้าค่ะ เก้าหก เก้าแปด นี่ชอบมากนะคะ เก้าหก นี่มีทั้งหกเก้าแล้วก็เก้าหกเลยนะคะเพื่อนๆ เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ เลขเก้าเลขสามแนวแนวนี้นะคะ เลขสามก็มาหลายตัวเหมือนกัน สามศูนย์ สี่สาม เจ็ดสาม ส่วนเลขเก้าก็มีเก้าสอง หกเก้า เก้าหก และ เก้าแปดค่ะ แนวทางเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวพอ ใกล้วันเราค่อยมาเน้นกันอีกที ใกล้วันที่รางวัลจะออก อย่าลืมติดตามชมตอนสรุปด้วยนะคะเพื่อนๆว่าเราจะเน้นเลขอะไรกันดี จะเน้น เก้าอะไรกันดีงวดนี้ วันนี้ก็เอาเลข ชุดสิบสองตัวมาให้เพื่อนๆชมกันนะคะ ขอบคุณทุกคนที่มาชมเลขด้วยกันนะคะ ไว้พบกัน คลิปใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
ไม่ได้เลยอ่ะ ยังไงก็ยังดีไม่ยอมเลย
<laughs>